ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟาบริโซ โรมาโน และวอชเพลย์แบ็กยืนยันลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของเอเดซอน มิดฟิลด์ตัวรับของอาตาลันตาจริง แต่ณตอนนี้ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเกิดขึ้น ทางนี้โรมาโนยังบอกอีกว่าไม่ต้องห่วงหงแดงจะซื้อผู้เล่นรายใหม่เข้ามาเสริมทัพแน่ๆในซัมเมอร์นี้ เท่าที่ผมทราบว่าลิเวอร์พูลกำลังทำงานเกี่ยวกับข้อตกลงเบื้องหลังอยู่ ทีมงานของพวกเขากำลังทำงานในเรื่องนี้ในการซื้อขายผู้เล่น ยังไม่มีอะไรใหม่ก็จริงแต่ไม่ต้องกังวลมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน กริชคานรายงานว่าดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอก้อนใหญ่จากอัลนาเซอร์ ทีมในซาอุดิโปรลีกเพื่อขอซื้อตัวเฟอร์กิลฟานไดค์กองหลังวัย สามสิบสาม ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ก่อนหน้านี้เห็นรูดี้กาเลติเพิ่งรายงานไปเมื่อวานนี้ว่ากองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะแห่งชาติของซาอุดิอาระเบียนั้นได้ไฟเขียวให้อัลนาเซอร์เดินหน้าคว้าตัวฟานไดค์จากลิเวอร์พูลมาร่วมทีมโดยเขาบอกว่าหงแดงต้องการค่าตัวของกัปตันอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโร บอกเลยว่าไม่มีทาง ถึงสัญญา สิบสอง เดือนราคาแค่นี้ เก็บเอาไว้ถ้าไม่ต่อปล่อยฟรีดีกว่าไหม พีทโอรุกจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมรับข้อเสนอในเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับการปล่อยตัวไทเลอร์มอร์ตันออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้อนาคตของมอร์ตันเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากฤดูกาลที่น่าประทับใจในการยืมตัวไปที่เฮาซิตี้ เขาได้แสดงศักยภาพและความสามารถของเขาในการแข่งขันในระดับที่สูง มอร์ตันยกระดับความสามารถกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งเช่นกัน ตามรายงานระบุว่าจุดยืนของลิเวอร์พูลชัดเจน หากไม่มีข้อเสนอที่ดีเข้ามา มอร์ตันจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีมต่อไปอย่างไรก็ตามความสนใจจากสโมสรชั้นนำของยุโรปอย่างเซบียา อาร์เบไลป์ซิก และไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนี้ บ่งชี้ว่าเขาได้รับความสนใจและอาจจะมีการแย่งตัวเขาเกิดขึ้น แม้ว่าหงแดงจะตั้งราคาค่าตัวของมอร์ตันเอาไว้ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่เขาเองก็จะได้รับโอกาสเพื่อพิสูจน์ตัวเอง และความสามารถว่าจะดีพอที่จะเป็นในขุมกำลังของอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลหรือไม่ในปีซีซั่นนี้ใจจริงอยากที่จะให้ลองใช้งานแบบเต็มๆก่อนในช่วงปรีซีซั่นนี้ แต่ดูเหมือนว่าในตำแหน่งนี้สเตฟานไบเซติชจะถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่มาก่อนมอร์ตันนะครับ ถ้าจะมีดาวรุ่งหนึ่งในสองคนนี้สแตนบายในตำแหน่งเบอร์หก เชื่อว่าไบเซติชน่าจะได้รับโอกาสก่อนแน่ๆ ได้ครบปล่อยเลยลิเวอร์พูลมีสองเงื่อนไขขายหลุยส์ ดิอาซลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นชื่อดังในอังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลมีสองเงื่อนไขสำคัญหากพวกเขาจะปล่อยหลุยส์ ดิอาซปีกจอมพลิ้วทีมชาติโคลอมเบียออกจากถิ่นแอนฟิลด์สตาร์แนวรุกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับทัพหงส์แดงนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยนักเตะลงสนามให้กับทีม เก้าสิบแปด เกมพร้อมซัดไป ยี่สิบสี่ ประตู ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้ดิอาซตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปโดยเฉพาะเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและ เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์กแมงแม้ว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องการขายดิอาซซึ่งลงเล่นในลีก สามสิบเจ็ด เกมซัดไป แปด ประตูกับ ห้า แอสซิสต์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาออกไปแต่กระนั้นก็ไม่ใช่ว่าการย้ายทีมจะไม่เกิดขึ้นเพราะสื่อดังระบุว่าหงส์แดงพร้อมแยกทางกับดาวเตะชาวโคลอมเบียหากได้สองเงื่อนไขที่ต้องการสิ่งแรกถ้าทีมที่สนใจต้องการเซ็นสัญญากับดิอาซพวกเขาต้องกล้าทุ่มเงินจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ส่วนเงื่อนไขที่สองเดอะเรดต้องหาตัวตายตัวแทนนักเตะให้ได้ก่อนที่ทำการอนุมัติขายเข้าออกไป คอร์ตออฟไซด์รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการแจ้งอย่างชัดเจนไปถึงเอเย่นต์ส่วนตัวของหลุยส์ ดิอาซแล้วว่าพวกเขาไม่มีแผนที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปในช่วงตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้แม้ว่าดิอาซกำลังจะได้รับความสนใจอย่างมากจากทีมชั้นนำอย่างบาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์กแมงและสโมสรอัลอาลีสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียก็ตามอาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ของทีมหงส์แดงยังคงต้องการมีดิอาซเอาไว้เป็นกำลังสำคัญให้กับทีมของเขาที่จะสู้ศึกอันยาวนานในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ คอร์ตออฟไซด์รายงานว่าลิเวอร์พูลได้ทำการสอบถามเกี่ยวกับการย้ายทีมของอูดิองคอสซูนูกองหลังของไบเออร์เลเวอร์เซนในช่วงซัมเมอร์นี้หงส์แดงได้รับแจ้งจากเลเวอร์เซนว่ากองหลังทีมชาติโกติวัววัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้จะสามารถย้ายทีมได้ในราคา สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโรสำหรับตลาดซื้อขายในหน้าร้อนนี้ รองเทนอยู่ในแผนสื่อดังรายงานลิเวอร์พูลมีแผนเปิดการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่เช่นอเล็กซานเดอร์อาร์โนก่อนสิ้นปีนี้ลิเวอร์พูลสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวางแผนจะเปิดการเจรจาเรื่องขยายสัญญาฉบับใหม่กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนฟูลแบ็กตัวเก่งก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนอเล็กซานเดอร์อาร์โนซึ่งเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่สโมสรสร้างผลงานดีมีคุณภาพมาตลอดนับตั้งแต่ที่ก้าวขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่โดยเขาได้รับการแต่งตั้งจากเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเยอรมันให้เป็นรองกัปตันทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนกระนั้นการที่หงส์แดงมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่นั่นก็คือการอำลาของคล็อปป์หลังจบซีซั่นที่ผ่านมาและสโมสรแต่งตั้งอาร์เนอร์สล็อตเข้ามาทำงานแทนทำให้รองเทนยังไม่แน่ใจว่าจะฝากอนาคตเอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปหรือไม่ที่สำคัญด้วยการที่อเล็กซานเดอร์โนเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลเพียงแค่หนึ่งปีหรือจนถึงเดือนมิถุนายน สองพัน พันยี่สิบห้า นั่นทำให้เรอัลมาดริดจับตาสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิด เพราะพวกเขาหวังจะดึงมาร่วมทัพแบบฟรีเอเย่นต์จากรายงานล่าสุดของฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อลูกหนังชื่อดังระบุว่าสล็อตมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเก็บฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปีอยู่กับสโมสรต่อไป และจะพูดคุยกับเจ้าตัวเพื่อประเมินว่าแผนระยะยาวของเขาคืออะไร ทั้งนี้อเล็กซานเดอร์โนลงเล่นเปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ในวัย สิบแปด ปี และเล่นให้ทีมไปแล้ว สามร้อยสิบ เกม พร้อมคว้าแชมป์มากมายรวมทั้งพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ เป็นต้น เบนจาคอบจากกิมีสปอร์ตรายงานว่าจนถึงตอนนี้แน่แล้วว่าเรอัลมาดริดนั้นมีความสนใจในตัวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจริง และพวกเขากำลังเฝ้าดูว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของผู้เล่นรายนี้กับต้นสังกัดลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นอย่างไร แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ยังคงอยู่ในการควบคุมของลิเวอร์พูล แต่พวกเขาคงไม่อยากทิ้งมันไว้นานเกินไป โดยไม่มีความชัดเจนหรือเห็นได้ชัดว่าเสี่ยงที่จะเสียเทรนต์ไปแบบฟรีๆ พวกเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะเก็บหนึ่งในนักเตะที่สำคัญที่สุดของสโมสรเอาไว้ให้ได้ต่อไป จัดอันดับ ห้า แข้งแอฟริกันที่ยิงประตูมากสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ห้า เอ็มมาเรียล อาเดบายอ อดีตหัวหอกชาวโตโกที่ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลมี สอง อารมณ์ คือทั้งรักและทั้งเกลียด โดยหลังจากย้ายจากโมนาโกมาเล่นกับไอ้ปืนใหญ่ในปี สองพันห้า ภายใต้การคุมทีมของอาร์แซน เวนเกอร์นั้น อาเดบายอโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตลอด สี่ ปีกับสโมสร ในปี สองพันเก้า อาเดบายอย้ายจากอาร์เซนอลไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ท่ามกลางความโกรธแค้นของสาวกเดอะกันเนอร์ โดยเจ้าตัวเล่นให้กับเรือใบสีฟ้าเป็นระยะเวลา สอง ฤดูกาลก่อนจะโยกไปเล่นกับเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตามอาเดบายอไม่ประสบความสำเร็จและหวนกลับมาเล่นอังกฤษอีกครั้งกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ต่อด้วยคริสตัลพาเลซก่อนจะพเนจรไปเล่นกับอีสตันบูบาซักเซเฮีย เคเซริสปอร์ โอลิมเปีย และแควนสตัดกับ เอ ซี เซมัสซี่ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ตลอดระยะเวลาในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีกับ สาม สโมสร อาเดบายอลงเล่นไป สองร้อยสี่สิบสอง เกมซัดไป เก้าสิบเจ็ด ประตูด้วยกัน ซียาคูบู อาเยกเบนี อดีตดาวยิงชาวไนจีเรียเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่คู่กับวงการฟุตบอลเมืองผู้ดีมาอย่างยาวนาน และถือเป็นนักเตะจอมพเนจรเคยเล่นให้กับหลายสโมสรไล่ตั้งแต่พอร์ตสมัธ มิดเดิลสโบร เอเวอร์ตัน เลสเตอร์ซิตี้ แบล็กเบิร์นโรเวอร์ เรดดิ้ง และโคเวนทรี ยาคูบูเป็นศูนย์หน้าที่แข็งแกร่งและสามารถปะทะกับบรรดากองหลังในพรีเมียร์ลีกได้อย่างไม่เป็นรอง นอกจากนี้ยังเป็นคนที่ใช้โอกาสไม่เปลืองนัก แต่น่าเสียดายที่ตลอดเส้นทางอาชีพของเจ้าตัวไม่มีโอกาสเล่นให้กับสโมสรชั้นนำยาคูบูประกาศแขวนสตั๊ดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ในวัย สามสิบห้า ปีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด พร้อมกับฝากสถิติลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป สองร้อยหกสิบหก เกมกระหน่ำไป หนึ่งร้อยสอง ประตู สาม ดิดิเย่ ดอกบา สุดยอดกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติไอวอรี่โคสต์และเชลซี ดอกบาย้ายจากโอลิมปิกมาร์เซย์มาล่าตะข่ายในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในยุคกุนซือโชเซ่ มูรินโญ่ และพาสโมสรประสบความสำเร็จมากมายในระหว่างปี สองพันสี่ ถึง สองพัน สิบสอง หลังจากนั้นดร็อกบาอำลาเชลซีไปเล่นกับเซี่ยงไฮ้เซินหัว กาลาตาซารายและหวนกลับมาเล่นกับเชลซีอีกครั้งในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ก่อนจะย้ายไปเล่นกับมอนทรีออลอิมแพคและแขวนสตั๊ดกับฟีนิกซ์ไรซิ่งเมื่อปี สองพันสิบแปด ตลอดระยะเวลาค้าแข้งสองห้วงกับเชลซีนั้นอดีตดาวยิงพลพรรคช้างดำซัดไปถึง หนึ่งร้อยสี่ ประตู จากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีก สองร้อยห้าสิบสี่ เกม สอง ซาดิโอ มาเน่ ปีกทีมชาติเซเนกัลเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับเม็ดในฝรั่งเศสก่อนจะย้ายมาพัฒนาฝีเท้ากับเรดบูลเซาบวกในระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ จากนั้นก็ย้ายข้ามฟากมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเซาท์แฮมป์ตันและทำผลงานได้อย่างสุดยอดในปี สองพันสิบหก ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของคล็อปจ่ายเงิน สามสิบสี่ ล้านปอนด์คว้าตัวมาเน่มาจากเซาท์แฮมป์ตันและเขากลายเป็นอีกหนึ่งคีย์แมนในแนวรุกของหงส์แดงยุครุ่งเรืองโดยเจ้าตัวลงเล่นในลีกกับสองสโมสรไป สองร้อยหกสิบสาม เกมซัดรวมกัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตู หนึ่ง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์หลังแจ้งเกิดกับ เอฟ ซี บาเซิลในสวิตเซอร์แลนด์ซาลาห์ก็ได้รับความสนใจจากทั้งเชลซีและลิเวอร์พูล แต่สุดท้ายกลายเป็นสิงโตน้ำเงินครามภายใต้การคุมทีมของโชเซ่ มูรินโญ่อดีตโค้ชชาวโปรตุเกสที่ยอมจ่ายเงิน สิบเอ็ด ล้านปอนด์คว้าตัวไปร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบสี่ อย่างไรก็ตามซาลาห์ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมเชลซีได้โดยมีโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียง สิบสาม เกมซัดไป สอง ประตูก่อนจะถูกปล่อยให้กับฟิออเรนติน่าและโรม่ายืมตัวไปใช้งานและในปี สองพันสิบหก หมาป่าเหลืองแดงจ่ายเงิน สิบห้า ล้านปอนด์เซ็นสัญญาเป็นการถาวรตัวรุกทีมชาติอียิปต์ทำผลงานให้กับโรม่าได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้ลิเวอร์พูลภายใต้การนำของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ทุ่มเงิน สี่สิบสาม ล้านปอนด์คว้าตัวมาอย่างแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และกลายเป็นหนึ่งในการทำธุรกิจที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร ซาลาห์ยืนเป็นกำลังสำคัญในแดนหน้าให้ลิเวอร์พูลมานานถึง เจ็ด ฤดูกาลติดต่อกันแล้ว โดยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับหงส์แดงและเชลซีไปทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสาม เกม ตะบันคู่แข่งไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประตู ซึ่งดูเหมือนว่าสถิติยังคงดำเนินต่อไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ